เปลี่ยนช็อกโกแลตที่พังให้มาปังนะคะ ด้วยวิธีนี้ค่ะ วันนี้เชมดจะมาแชร์วิธีที่ เราหลายๆคนมักจะเข้าใจว่าการผสมสีช็อกโกแลตด้วยสีน้ำนั้นมันทำไม่ได้นะคะ ซึ่งจริงๆถูกแล้วค่ะ มันก็ทำไม่ได้ แต่วันนี้จะมาสอนวิธี hack ให้สวยแบบนี้เลยทุกคน วิธีที่จะมาแชร์ให้กับทุกคนนะคะ ก็จะเป็นการตุ๋นช็อกโกแลตบนน้ำร้อนค่ะ ซึ่งจริงๆเราสามารถทำได้แบบเข้าไมโครเวฟก็ได้นะคะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนเห็นภาพชัดๆไปด้วยกันนะคะ ก็เลยขออนุญาตเป็นการเทน้ำร้อนใส่ถาดแบบนี้นะ อันนี้ใช้ช็อกโกแลต compound นะคะ เป็นชนิด white chocolate compound นั่นเอง ต่อมาค่ะ ให้เราวางตัวช็อกโกแลตเนี่ยอย่าให้โดนเปลวไฟนะคะ ตัวช่วยแรกเลยนะคะ ที่จะมาผสมสีให้กับทุกคนก็คือเชมจะใช้ syringe นะคะ อันนี้ซื้อได้ที่ร้านขายยาทั่วไปเลย เพื่อใช้ในการดูดสีให้สีของเราเนี่ยสวยเหมือนกันทุกครั้งนะคะ แล้ววันนี้ก็จะใช้ทั้งหมด 3 เฉดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชมพู สีแดงคริสต์มาสนะคะ แล้วก็สีแดงสดนั่นเอง ตอนที่เรานะคะ เริ่มค่อยๆค้นเนี่ย ความร้อนของน้ำเนี่ยนะคะ ควรจะแค่ร้อนประมาณหนึ่ง สักอุณหภูมิเนี่ย 60-70 องศาเซลเซียสนะคะ จากนั้นค่ะ ใน process นี้ก็ drop สีลงไปเลย ซึ่งหลายๆคนตอนที่เห็นตอนนี้ก็คงจะบอกเชฟมดว่า เฮ้ยเชฟก็ใส่ไปแล้ว มันก็พังสิคะนะคะ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันว่าพังจริงๆไหมนะคะ เชฟมดก็ drop สีลงไป วิธีการนี้ค่ะ จะช่วยทำให้ สีของเราเนี่ยเสมอกันนะคะ ในทุกๆครั้งนั่นเองค่ะ โดยการใช้ syringe ในคลิปเนี่ยก็ใช้ตั้งแต่ 1 ml นะคะ ไปจนถึง 3 ml นั่นเอง ซึ่งนะคะเชฟมดก็จะใส่สีชมพูลงไปด้วยค่ะ จะทำให้สีเนี่ยมันมีความสว่างสดใสมากขึ้นนะคะ สังเกตดูเนาะไม่ได้เป็นแค่สีแดงสีเดียวนะ แต่จะทำให้สีเนี่ยมันมีโทนสว่าง ออกแนวแบบคริสต์มาสนะคะ หรือว่าจะไปใช้ในช่วงที่เป็นเทศกาลตรุษจีนวาเลนไทน์ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะเชฟมดก็จะคนไปเรื่อยๆทุกคนนะคะ ให้สีเนี่ยมันเข้ากับช็อกโกแลตเนาะ เวลาที่เราผสมสีเป็นลักษณะแบบนี้แน่นอนค่ะว่าสีน้ำมันไม่ถูกกับช็อกโกแลตอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตแท้หรือแม้กระทั่งช็อกโกแลต coating หรือ compound ก็แล้วแต่ แต่เทคนิคนี้นะคะ เราสามารถใช้ได้กับทั้งช็อกโกแลตแท้และช็อกโกแลตที่เป็น compound อย่างนี้ ซึ่งจากที่ทุกคนดูตอนนี้นะคะ มันก็จะเป็นก้อนๆ หลายคนเป็นแบบนี้ก็จะโยนทิ้งแล้วถูกปะ เพราะว่ามันใช้ไม่ได้หรอก มันผสมแล้ว มันก็จะต้องเป็นน้ำๆสิ ตัวช่วยที่2มาแล้วค่ะ เชโมนะคะ ใช้ตัว shortening หรือเนยขาวนั่นเอง ในคลิปนี้ก็คือใช้เนยขาวของยี่ห้อน้ำมันรำข้ามคิงนะ แต่ถ้าใครนะคะ จะใช้ช็อกโกแลตไปเคลือบที่จะช่วยทำให้ ตัวขนมเนี่ย รู้สึกว่าอยู่ในตู้เย็นแล้วก็ยังทานได้ง่ายอยู่ ชมดแนะนำเป็นน้ำมันนะคะ น้ำมันเนี่ยใส่ในอัตราส่วนที่เท่ากันได้เลยทุกคน นี่คนให้เข้ากันแบบนี้ เวลาใส่นะ ห้ามใส่ลงไปพรวดเดียวเด็ดขาด ต้องทยอยใส่ไปเรื่อยๆค่ะ แต่เทคนิคที่เอามาแชร์ให้กับทุกคนเนี่ยคือเหมาะกับการที่วันนี้อากาศบ้านเรามันค่อนข้างร้อนถูกปะ เราก็จะใช้น้ำมันในการช่วยผสมสีเนี่ยมันก็ทำได้ จริงๆมันทำได้นะคะ แต่ว่ามันก็จะติดมือ ซึ่งเทคนิคเนี้ยถ้าเราใช้ตัวเนยขาวหรือ shortening มันก็จะช่วยทำให้มันไม่ติดมือนั่นเองทุกคน เวลาที่เราจะดึงวัตถุดิบอะไรมาใช้ก็แล้วแต่ในการผสมหรือในการแฮกเนี่ย ชมก็จะดูวัตถุดิบตั้งต้นก่อนว่าตัวเขาเองเนี่ยสามารถอยู่ในอุณหภูมิห้องแล้วเขาเป็นยังไงนะคะ เวลาที่เราเอามาใช้เนี่ยมันก็จะได้ใช้ให้ถูกแล้วก็ตรงตามกับวัตถุประสงค์ที่เราใช้ สังเกตดูเนาะ ค่อยๆทยอยใส่ไปเรื่อยใส่ไปเรื่อย แบ่งใส่สักประมาณ 5-6 ครั้งค่ะทุกคน นี่เริ่มกลับมาแบบว่าดูเนียนขึ้นแล้ว ใส่ไปเรื่อยๆนะคะ คนไป เวลาที่เราคนนะ เราจะใช้ตัวไม้พายก็ได้ค่ะ หรือจะใช้ตะกร้อมือก็ได้ สังเกตดูว่ากลับมาเนียนแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกเลย น้ำไม่เดือด เห็นไหมว่าน้ำต้องไม่เดือดนะคะ นี่ค่ะ สีที่ผสมได้กลับมาเนียนแล้วก็เงางามวิ้งวังขนาดนี้นะคะ พร้อมที่จะใช้งาน เวลาที่ชมดทำแบบนี้ ชมดก็จะเรียกวิธีการนี้ว่าการทำ tempering แต่โดยปกติถ้าเป็นช็อกโกแลตในหมวดของโคเวนเจอร์หรือช็อกโกแลตแท้เนี่ย มันจะต้องทำ tempering ที่ละเอียดอ่อนมากกว่านี้ มาดูตัวช่วยที่ 3 กันบ้างนะคะ ตัวช่วยที่ 3 หลายๆคนไม่ทราบ ซึ่งตัวเชฟมดเองเนี่ยก็คือเคยทดลองใช้กับหลายๆสินค้ามาแล้วนะคะ แล้วรู้สึกว่า เอ้ย อันนี้น่าเอามาแชร์ก็คือการใส่กลูโคสผงลงไปค่ะ กลูโคสผงหรือแบะแซผงที่หลายๆคนเคยเห็นนะว่าเขาเอาไปใส่ในขนม วิธีการนี้จะช่วยทำให้ตัวน้ำตาลเนี่ยนะคะ ที่เป็นกลูโคสผงเนี่ย มันไปจับตัวกับตัวช็อกโกแลตนะคะ ให้มันจับตัวกันเงางามมากขึ้น และที่สำคัญค่ะ มันจะไม่ติดมือ สังเกตดูนะ เมื่อกี้ที่ใส่กลูโคสผง จะต้องช็อกโกแลตค่ะ จะต้องละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเปลี่ยนเป็นตะกร้อมือนะคะ ในการคนอย่างเร็วๆเลยนะคะ เพื่อให้กลูโคสผงละลาย หลังจากนั้นค่ะ เราก็มาเคลือบได้เลยนะคะ ช็อกโกแลตที่เรานำมาเคลือบ อันนี้เป็นตัว compound หรือ coating นะ ก็จะอยู่ที่ราวๆอุณหภูมินะคะ 29 ถึงราวๆไม่เกิน 35 องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็ตอนนี้ต้องบอกทุกคนว่าอยู่ในห้องแอร์นั่นเองนะคะ มันก็จะเซ็ตตัว แต่ถ้าใครที่บ้านไม่ได้แบบมีแอร์ฉ่ำขนาดนั้นเนี่ย เราก็สามารถพาน้องเข้าตู้เย็นไปก่อนได้นะคะ จะบอกว่าเทคนิคดีๆแบบนี้ที่ชมดเอามาแชร์นะ มันเกิดจากคอร์ส Secret of Bakery ค่ะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเข้าไปเรียนแล้วก็รู้สึกว้าวประทับใจมากเลย และมีสูตรนะคะที่จะมาบอกทุกคนในคอร์สเรียนด้วยค่ะ วันนี้ทุกคนก็เอาเทคนิคนี้นะไปใช้ก่อนได้เลย แล้วก็เอาสูตรที่ชมดให้เนี่ยไปปรับใช้กับคริสต์มาสนะคะ ปีใหม่ หรือแม้กระทั่งวาเลนไทน์นี้ก่อนได้เลยค่ะ จะให้คุณเนี่ยนะคะได้ช็อกโกแลตสีสวยๆแบบนี้นะ มาทำให้เงางาม ไม่ว่าวันนี้คุณจะไปแต่งอะไรก็แล้วแต่นั่นเองนะคะ ก็ขอให้สนุกกับการทำขนมและเทคนิคดีๆแบบนี้ค่ะ